ช่วง Magical Inventions สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Magical Inventions นะคะ ก็เป็นช่วงที่เบสเนี่ยจะมาสอนทุกคนทำงานประดิษฐ์นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะเบสมีงานประดิษฐ์ง่ายๆ เป็น Sanrio มานำเสนอทุกคนได้ทำกันนะคะ ได้ลองทำกัน นั่นก็คือพวงกุญแจ Sanrio นั่นเองค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเนี่ยง่ายมากๆเลยมีทุกครัวเรือนอย่างแน่นอน หาอุปกรณ์ง่ายๆค่ะ แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยก็คือที่เบสทำในคลิปนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่พวงกุญแจที่กันน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยไม่แนะนำให้เอาไปห้อยอะไรที่จะต้องโดนน้ำนะ เช่นห้อยกระเป๋าไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยไม่แนะนำนะคะเผื่อฝนตกเนี่ยอาจจะทำให้ละลายหายไปเลยนะ แต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยได้ทำการ เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะซีลมันนะคะให้เขาเนี่ย กันน้ำได้อันนี้ก็สามารถเอาไปทำเป็น ไปห้อยกระเป๋าอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครทำตามเบสที่ไม่ได้มีการซีลเนี่ยให้ไปห้อยอะไรที่ไม่ได้เอาออกนอกบ้านละกัน เอาง่ายๆละกันนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับอุปกรณ์ในการทำพวงกุญแจ Sanrio ในคลิปนี้ อย่างแรกเลยค่ะ กระดาษแข็ง กระดาษแข็งเนี่ยจะใช้ขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะ แล้วแต่ความต้องการของทุกคนเลย อย่างเบสเนี่ยใช้กระดาษแข็งขนาด4x6 นิ้วค่ะ ก็เป็นขนาดที่กำลังดีนะ น่ารักน่ารักนะ ต่อไปค่ะที่จะใช้ก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานในการวาดรูป ก็จะมีดินสอไม้ ยางลบ ตัวปากกาตัดเส้นนะคะ ปากกาตัดเส้นมีสีที่จะต้องใช้ แล้วก็กรรไกรนะคะ มีกรรไกร มีคัตเตอร์ คัตเตอร์เนี่ยจะใช้หรือไม่ก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าใครมีพวกเข็มพวกอะไรเนี่ยจะใช้ตัวนั้นในการเจาะรูก็ได้นะ แต่เบสคิดว่าเดี๋ยวเบสจะใช้เป็นคัตเตอร์ละกันนะคะ จะลองใช้เป็นคัตเตอร์ดู แล้วก็จะมีคีมค่ะ คีมตัวนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ประกอบตัวพวงกุญแจ แต่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ สามารถใช้มือกดได้เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าถ้าใช้คีมเนี่ยมันก็จะง่ายหน่อยนะ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นน้องๆหนูๆที่ยังเด็กอยู่อะค่ะ ถ้าคิดจะใช้คีมแบบพี่เบนเนี่ย น่าจะต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนทำให้หน่อยนะ เพราะว่าต้องระวังนะคะ มันเป็นเครื่องมือช่างมันอาจจะมีความคมอะไรได้ด้วยนะ รวมถึงพวกคัตเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือจะเป็นตัวพวงกุญแจนะคะ เป็นพวงกุญแจนั่นเอง ขออย่าโฟกัสแป๊บหนึ่งนะทำไมไม่โฟกัสวะ ตัวพวงกุญแจเนี่ยก็ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าหากว่าไม่ได้ซื้อเป็นแบบอันใหม่มาเนี่ย ก็ไปหาพวงกุญแจเก่าๆก็ได้นะ ที่เราใช้ห้อยกระเป๋าห้อยอะไรมาก่อนน่ะ ก็แกะออกมาได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครใช้พวงกุญแจใหม่เนี่ย อย่าลืมตัวห่วงนะคะ เป็นห่วงเงินเงินแบบเนี้ย เพื่อที่จะแบบเราจะได้คล้องเขากับตัวพวงกุญแจของเราได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำพวงกุญแจSanrioกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นแรกสุดเลยเป็นขั้นพื้นฐานของการทำพวงกุญแจSanrioเนาะ ก็คือทุกคนก็ เลือกเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดรูปมาเลยค่ะ จะมีกระดาษแข็ง มีดินสอ มียางลบสีอะไรพวกนี้นะ ปากกาตัดเส้นด้วย ก็เลือกเป็น character ที่เราต้องการที่จะทำพวงกุญแจนะคะ character อะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นSanrioก็ได้ อย่างเบสเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยเบสจะเลือกเป็นตัว My Melody ละกัน เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย My Melody เนี่ยเป็น character ที่เบสเนี่ยชอบที่สุดเลยค่ะ ชอบมากๆเลย แล้วก็อาจจะหาแบบนะคะ แบบในการวาดมาหน่อยก็ได้ เช่น อย่างเบสก็อาจจะเอาตัวปากกามา1ตัว แล้วก็มาลองวาดนะ ก็ทำการร่างรูปกันเลยดีกว่าค่ะ พอ ร่างรูปคร่าวๆเสร็จแล้วค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเผื่อพื้นที่ข้างบนเอาไว้นิดนึงนะ ก็คือจะเป็นแบบ เป็นพื้นที่แบบตรงเนี้ยนิดนึงเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ร้อยตัวกุญแจลงไปได้นะคะ แล้วก็อาจจะทำสัญลักษณ์ไว้นิดนึง เช่นแบบอยากจะทำประมาณนี้อ่ะ ก็เผื่อเอาไว้ตรงนี้ค่ะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปตัดเส้น แล้วก็ทำการระบายสีตัว My Melody กันก่อนเลยค่ะ อยากจะเพิ่มนิดนึงอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนขาดอะไรไปนิดหน่อยนะคะ ก็เลยอยากจะเพิ่มเป็นสตรอเบอรี่ไปนิดนึงให้เหมือนกับเพิ่มความน่ารักเขาลงไป ก็ ทำการวาดสตรอเบอรี่เพิ่มไปตรงนี้ได้นะคะ ใครที่อยากจะวาดอะไรเพิ่มเติมก็วาดได้เลยตามสไตล์ตัวเองนะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำแบบเบสนะคะ ก่อนจะไปลงสีเราก็ตรวจสอบว่าเราต้องการที่จะแก้ไขตรงไหนไหม อย่างเบเบรู้สึกว่าตามันเล็กเกินไปนะคะ ก็ทำการเพิ่มไซส์ตาได้ให้รู้สึกว่าเอ้ยตาเขาโตขึ้นดูแบวขึ้นแบบนี้ก็ได้นะ ชึบ นี่ เขาก็จะดูแบบน่ารักขึ้นนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปลงสีกันเลย ใครที่ใช้โคปิกไม่ได้ใช้สีธรรมดาเนี่ย อย่าลืมเอาตัวรองมารองเอาไว้เสมอนะ ไม่ฉะนั้นเนี่ยตัวโคปิกเนี่ยมันจะซึมทำให้ไปเลอะโต๊ะนะคะ ยิ่งถ้าหากว่าใครใช้ผ้าปูโต๊ะเป็นผ้าเนี่ย อันตรายมากๆเลยค่ะ ก็อย่าลืมหาอะไรมาลองนะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ทะลุลงไปค่ะ เบนว่ามันยังดูเรียบๆไปอยู่ค่ะ ก็เลยว่าจะเพิ่มตัวหัวใจลงไปนิดนึงนะ ตรงตัวโบของเขานะคะ ให้ดูเหมือนกับว่ามันมีลวดลายอะไรแบบนี้เนาะ อาจจะทำลวดลายตรงโบให้ดูน่าสนใจน่ารักขึ้นนะคะ ก็คิดว่าหัวใจประมาณข้างละ3ดวง น่าจะกำลังดีนะ ชึบ ฝีมือการวาดรูปของเบสอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เป็นคนวาดรูปไม่ค่อยเก่งเนาะ แต่ก็ <laughs> พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไป เบสจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดรอบ รูปตัวนี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยแล้วแต่บางคนนะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเลยค่ะ อยากจะตัดให้ชิดขอบเป๊ะเลยก็ได้ หรือว่าจะตัดแบบเบสก็คือเบสจะมีการตัดโดยการเว้นนะคะ เว้นขอบไว้นิดนึงให้เป็นสีขาวๆนะ รอบตัว My Melody ค่ะ พอตัดเสร็จแล้วค่ะ เขาก็จะเป็นขอบขอบแบบนี้เนาะ เห็นไหม เป็นขอบขอบรอบๆนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คืออันนี้เนี่ย เบสก็จะทำการเจาะรูเขานะคะ ก็คือ เจาะตรงเนี้ย ตรงที่เป็นเราเว้นช่องเอาไว้นะ เจาะให้เขาทะลุนะคะ อาจจะใช้ตัวคัตเตอร์ หรือว่าใช้ปากกาเจาะก็ได้เนาะ อย่างเบสเนี่ยเบสก็จะใช้คัตเตอร์นะคะ ในการทิ่มแล้วก็แบบหมุนหมุนหมุนเข้าไปอย่างนี้ ชึบชึบชึบนะคะ ให้เขาเป็นรูอะเนาะ ถ้าถามว่าใช้ตัวเครื่องเจาะกระดาษได้ไหม ไม่ค่อยแนะนำนะคะ อันนั้นเนี่ยรูมันจะใหญ่เกินไปเกินที่จะใส่เป็นพวงกุญแจนะ เขาก็จะแบบทะลุไปด้านหลังนะคะ เป็นรูๆแบบนี้ ชุบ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  จากนั้นเนี่ยอาจจะใช้อะไรที่แหลมๆ เช่นดินสอนะคะ ทำการแทงเขาเข้าไปอีกทีนึงก็ได้นะคะ เพื่อให้รูเขาเนี่ยเป็นรูแบบวงกลมแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยค่ะ ขออนุญาตนะ เป็นรูแบบนี้ค่ะทุกคนเห็นไหม เขาก็จะเป็นรูกลมๆแบบนี้นะคะ ก็ใช้แบบอะไรแหลมๆก็ได้นะ แทงเข้าไปชึบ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 แบบนี้นะคะ ปั่นๆ เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ก็จะออกเป็นรูกลมๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือการประกอบพวงกุญแจนั่นเอง วิธีการทำของเบสนะคะ เบสก็จะเอาตัวเนี่ยนะคะของเข้าไปก่อน มันก็จะเป็นห่วงแบบใช้สำหรับทำพวงกุญแจอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เบสก็จะประกอบตัวนี้นะ ลงไปแบบนี้ค่ะ เห็นไหมเขาก็จะ เป็นอย่างนี้ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยใช้กุญแจเก่าที่สำเร็จรูปมาแล้วค่ะ ก็ทำการง้างตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้มือบีบๆได้เลย แต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยมีพวกครีมนะคะ บ้านไหนที่คุณพ่อเนี่ยมีเครื่องมือช่างอ่ะ ขอยืมมาก่อนก็ได้นะคะ มาทำการประกอบพวงกุญแจ โดยการใช้ครีมเนี่ยหนีบเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบ เห็นไหมมันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วก็ทำการผสานเขาเข้าไปนะคะ ให้แน่นนะพวงกุญแจ ชุบ นี่ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับพวงกุญแจ Sanrio นะคะ ฉบับโฮมเมดของเราค่ะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเพิ่มจากเบสนะคะ ถ้าหากว่าใครมีอุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยสามารถทำได้เช่นเดียวกัน ก็คือการทำแพ็กเกจของเขานั่นเองค่ะ ก็จะมีเพิ่มเติมก็จะมีเป็นถุงพลาสติกหรือว่าถุงพลาสติกแก้วแบบเบสก็ได้นะคะ ให้ขนาดเขาใกล้เคียงกับตัวพวงกุญแจเนาะ แล้วก็จะมีกระดาษโน้ตค่ะ แล้วก็จะมีตัว masking tape ลาย My Melody หรือว่าลายอะไรก็ตามที่เข้ากับธีมของเขานะ วิธีการทำแพ็กเกจค่ะไม่ยากเลย ก็คือเลือกกระดาษมา1แผ่นค่ะ ก็เป็นกระดาษที่ขนาดใกล้เคียงกับตัวพวงกุญแจนะ จากนั้นเนี่ยเราก็ใส่กระดาษนะคะ ลงไปในถุงแบบนี้เลย ชึบ แล้วก็เอาพวงกุญแจเนี่ย ใส่เข้าไปในถุงนะคะ น่ารักมากขอบอก นี่ มันก็จะดูเพิ่มมูลค่าพวงกุญแจของเรานะคะ ดูน่ารักเห็นไหม สามารถทำแจกเป็นแบบของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนๆได้เลยนะ ทำด้วยใจด้วยนะคะ อันนี้แถมยังเป็นพวงกุญแจอันเดียวในโลกด้วย เพราะว่าเราทำเองค่ะ แล้วก็ทำการใช้ masking tape นะคะ อาจจะเป็น masking tape ลายเดียวกันลาย My Melody อะไรอย่างงี้เนาะ ตัดชิ้นเล็กๆพอค่ะ ประมาณนี้อ่ะ ชุบ เราก็พับถุงแก้วลงนะคะ พับลง ติด ลงไปข้างหลังแบบนี้ นี่ ก็จะเสร็จสมบูรณ์แบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับพวงกุญแจSanrioในคลิปนี้ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะทุกคนทุกคนเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์อยู่ที่บ้านกันอยู่แล้ว ก็ลองทำกันดูได้นะ ยิ่งถ้าหากว่าทำชำนาญเนี่ยสามารถที่จะทำขายหรือว่าทำแจกได้เลยนะคะ หารายได้ได้เลย ก็เบสหวังว่าทุกๆคนเนี่ยจะชอบแล้วก็คิดถึงการกลับมาของ Magical Inventions กันนะคะ ถ้าหากว่าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเบสด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูว่าเบสเนี่ยจะมารีวิวอะไรค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย